โอเคเฟิร์สปิลาตูสพร้อม
โอ้ยหัวโอ้ยพี่หัวเบาแล้วน่ะเดี๋ยวทีเบาก็ได้เนาะ
ทีมเอาครับ
กินไม่อยู่กันแล้ว
อะ เมื่อกี้กับหัวทิ่มเลยนั่นน่ะ
คาน มันขึ้นแล้วพี่
ไม่เคลื่อนนะครับมันเป็นลำ first นะ
ทำไมมันอันเนี้ย เฮ้ย
มันแง่งเหรอ
มันมุมไม่ยังไม่ได้มุมมอเตอร์ยังไม่ได้
เออสงสัยไปที่มุมมอเตอร์พี่
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ลมด้วย
ที่ถ้าเร่งในหัวเชิดแล้วนั่นน่ะ
เรามาแก้มุมมอเตอร์หน่อย
ที่มอเตอร์ไง
มันต้องก้มตรงนี้
เอาลงมาก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะ บ้านมันอยู่ไกลๆ แล้วมันก็มีแบบ
โอ้เจ๋งมากเลยพี่จอน
เอาไป
พี่จอนนี่สุดยอดมือนิ่งจริงเนาะ
มันจะลง
ปีกบน
มันสูงนะ
คือหัวมันเชิดใช่ไหมครับ
เวลาเร่งหัวมันเชิดเลย
ไม่เป็น
ขนาดแบตอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
มันเป็นน่าจะเป็นที่มุมมอเตอร์ เรื่องมุมตัดปะทะปีก
ตัดแล้วใช่ไหม
ยอด
โอ้
หัวมันเนี่ย จะจับดูมันได้อยู่โอ้ยมุมมอเตอร์นะ
มุมมันต้องก้มกว่านี้ป่ะ
ก้มมันก็ก้มอยู่เลยพี่นะ ก้มไม่มากไงมันเหมือนมันตรงๆอ่ะ
ก้มไหม ตรงอ่ะผมว่าตรงมากกว่า
เอ้ย
ฮะ
ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นเลยใช่ไหม
นี่เลยเนี่ย
มันเร่งมันปื้ดขึ้นเลย
เห็นไหมเนี่ยดูใบพัดเนี่ยขนานกับพื้น
เออมันขนานไปเลยจริงๆมันต้องก้มหน่อยนะ แต่เมื่อกี้ CG มันก็โอเคแล้วนะ
CG หนักหน้าเลยซ้ำไป
เออ ผมว่ามุมเลยเวลาเร่งเชิดอะมุมเลย
เนี่ยเห็นไหม
แต่เราปล่อยแล้วมันก็
เออ
เห็นไหม
นิ่งไงแต
ใช่ใช่ใช่
เชิดไหม่
มันตอนเร่งแล้ว
เชิดเชิดครับ
เนี่ยแรงดู
มันจะเชิด
จริงๆมันต้องก้มหน่อย
กับปีกเนี่ย
ต้องใช้แหวนไอ้ตัว ไอ้นั่นอะลอง
ลองข้างบนอ่ะ
สองฝั่งเอาแหวนตัวนี้ลองฝั่งนู้นแล้วก็ไอ้พลาสติกที่ผมอะหนาๆนะลองอีกฝั่งเนี้ยมันจะได้